หมูป่าโทนแห่งดงพญาไฟ ณ ป่าลึกแถบเทือกเขาดงพญาไฟมีเรื่องเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคนถึง หมูป่าโทน ตัวหนึ่งมันเป็นสัตว์ดุร้าย ไม่เคยรวมฝูงอยู่โดดเดี่ยว ท่ามกลางพงไพรลำตัวมันใหญ่ล่ำขนสันหลังตั้งชันขึ้นยาวถึงโหนกคอราวกับงอนแห่งอสูรผู้เฒ่าผู้แก่ เรียกขนเส้นนั้นว่าของหมูป่า ของขลังของวิเศษที่แม้แต่พระฤาษียังแสวงหา ชาวบ้านเล่าว่าหมูป่าโทนตัวนี้เคยวิ่งฝ่ากองไฟที่ชาวบ้านก่อขึ้น เพื่อกันสัตว์ร้าย มันไม่สะทกสะท้านต่อเปลวเพลิงไม่หวั่นลูกปืนของพรานป่า เพราะไม่มีผู้ใดสามารถลั่นไกได้ บ้างก็ว่า ปืนลั่นแล้วแต่กระสุนกลับดับเสียงกลางอากาศเหมือนถูกสาป มีตำนานหนึ่งเล่าว่า ผู้ใดได้ช้องหมูป่าจากตัวมัน จะคงกระพันฟันแทงไม่เข้าปืนผาหน้าไม้ก็ทำอันตรายมิได้ แต่การจะได้มานั้นต้องแลกด้วยความกล้าเกินคนหรือบุญบารมีล้นฟ้า เพราะไม่มีผู้ใดเคยกลับออกจากป่าหากคิดไล่ล่าหมูป่าโทน จนทุกวันนี้ผู้คนยังพบรอยเท้าสัตว์ใหญ่กลางป่าลึกเสียงวิ่งกระทบใบไม้ดังก้อง ยามค่ำคืนและหากโชคร้ายได้สบตามันเพียงแวบเดียว ก็มากพอจะรู้ว่าดวงจิตตนยังอ่อนเกินจะท้าทายตำนาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รอชมคลิปต่อไป